สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยควันนี้ต้รับข้อสู่งานลิโดโชว์ฟอมเพย์รุ่มสองครับผมใช่เลยก็วันนี้อยู่กับพวกเราดะกกอปีแค้นแค้นสี่คนใช่ก็วันนี้มาในแนวแบบโฮมี่ใช่ใช่บรรยากาศแสนอกอุนใช่ก็วันนี้เราไม่ได้เจอกับทุกคนนานมากช่แบบ เออตื่นเต้นโอเคค่ะวันนี้พวกเรามีเพลงเพราๆมาให้ทุกคนฟังนะคะคก็ถ้าใครชื่นชอบอะไรก็สนับสนุนพวกเราได้นะคะโอเคมาฟังเพลงกันดีกว่าเนาะใช่ครับผมอันไหนไลน์อะใช่ไปเลย ทีมาลิงนะคะก็เฮ้ยเปลี่ยนเซตแล้วเปลี่ยนมูดบ้างใช่เพลงต่อไปก็มาฟังเพลงช้าๆของเราก็พี่แคทก็จะมีเพลงเดียวตอนนี้มีเพลงเดียวเพลงเดียวโอเคเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เกี่ยวกับความรักที่ไม่สมหวังใช่เป็นการวาดเราวาดคนคนหนึ่งเราตั้งความหวังเป็นการ p น i n t i n เติมแต่งอารมณ์สีของความรู้สึกนะครับเหมือนกับเราคาดหวังคนคนหนึ่งแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังคือเราก็จะผิดหวังกันนี้ใช่ก็ก็เลยกลับมาเป็นเพลงนี้เพลงนี้นแต่งโดยคนแฮมคผมใช่แล้วก็เดี๋ยววันนี้เขาก็าจะร้องให้ทุกคนฟังใช่เขาเป็นเพลงคู่ใช่ก็ยังไงม,มา<อ>งฟังฟังกันดีกว่าค่ะเพลงนี้เพนติ้งค่ะ เพลงเพนติง <scraping S 1> ใช่ก็เศร้ากันมากเลย, <c oughs> ยเรามาหายเศร้ากันดีกว่ากเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงล่าสุดที่พวกเราเพิ่งปล่อยไปถ้าใครฟังแล้วก็น่าจะร,รู้ว่า,วาเพลงนี้เพลงไหนไปฟังกันเลย ก็มาถึงเพลงสุดท้ายของพวกเราในวันนี้แล้วนะคะเวลาชิ่งเดินไปเร็วมากวันนี้ขอเอาของมาขายมีเอาของมาขายด้วยมีอะไรบ้างครับนี่วันนี้เรามีสติกเกอร์แล้วก็พรีเซนเตอร์ค่ะแล้วก็มีสติกเกอร์กับซีดีมาค่ะใช่ครับใช่ก็เป็นเป็นอีพีนี่ก็เป็นซีดีอีพีที่เราทำ ขายปีที่แล้วนะคะเป็นสามเพลงแรกของพวกเรานะครับใช่ซึ่งไม่มีอีกแล้วเพราะว่าเราจะมีอัลบั้มใหม่ปลายปีนี้นะคะใช่ครับผมใช่ลิมิเต็ดอันลิมิเต็ดลิมิเต็ดมากๆใช่แล้วก็สติ๊กเกอร์นะฮะก็คือเป็นลายจาก MV ของพวกเรานั่นเองก็คือ p i n t i n g กับ a n i l i g h t ใช่ก็ถ้าใครชื่นชอบตัว MV นะคะก็ซื้อไปสะสมกันได้เลยไหนนะคะเท่าไหร่บ้างครับพีมกซีดีก็2 3 0บาทนะครับสติ๊กเกอร์ แผ่นละเกาิบาทครับใช่ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อเก็บไว้ก็ทักมาได้ในอินบ็อกซ์ในเพจ a ฟ e b o o k แล้วก็ IG ของมุลกับปีแคทเลยค่ะใช่ครับผมใช่ก็อ่ะไปต่อกันดีกว่าวันนี้ก็ขอบคุณทางงานล o โชวะพร้อมเพย์วอลุ่มสองนะ,ะใช่นะคะขอบคุณมากๆที่ชวนพวกเรามาเป็นส่วนหนึ่งในงานดีๆแบบนี้นะคะก็ไม่งั้นเราก็คงอยู่บ้านอย่างเางาหอยเไหม <laughs> ไม่ได้มีอะไรทํากันนะคะก็หวังว่าเราจะเจอกันผ่านจอกันอีกไม่นานนะคะหวังว่าเราจะเจอกันตัวเป็นๆในคอนเสิร์ตใช่ใช่เหมือนเราจะได้เจอกันเอ้ยหวังว่าเราจะได้เจอกันแบบเร็วๆนี้นะคะก็ฝากติดตามกันเรื่อยๆนะครับผมใช่ก็ฝากผลงานหน่อยไหมปีนี้พวกเราก็น่าจะมี เอ็มวีเอ้ยอัลบั้มเต็มชอัลบั้มเต็มมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะก็ช่วงนี้พวกเราก็ปั่นเพลงใหม่กันอยู่นะคะก็ติดตามกันได้แล้วก็อยู่ทางบ้านก็รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะคะก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนแล้วไว้มาเจอกันต่อเป็นๆเพลงนี้เพลงสุดท้ายแล้วเป็นเพลงงาพิเศษมากๆเพราะว่าเป็นเพลงแรกของพวกเราที่พวกเราปล่อยออกไป ทงนี้ my baby ค่ะถ้าใครร้องตามได้ก็ร้องตามกันอยู่ที่บ้านดังๆเลย